สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ก็มีของมาโชว์นะคะ ค่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์จากสวนนะคะ หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ นี่คือบวบนะคะ อ่อนๆอยู่เลยนะคะ บวบเนี่ยคือแบบปลูกนะคะที่ที่สวนเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้บักแนบนะคะ บักแนบ อ่อนๆอยู่เลยนะคะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ก็พริกนะคะ ค่ะ ก็มีพริกยาวก็พริก พริกสดเนาะ พริกจินดานะคะ แล้วมะม่วงนะคะ เก็บจากสวนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเก็บให้หลานนะคะ เอาไปทานที่ต่างจังหวัดนะคะ ค่ะกำลังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ น่าอร่อยไหม ค่ะ ถั่วก็อวบๆอยู่นะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสมีเวลานะคะ จะพาไปชมที่สวนนะคะ คือเอ่อจะมีจากสวนของเราเองนะคะ แล้วก็สวนของญาตินะคะ ที่เขาปลูกไว้แล้วก็ แบ่งๆกันทานนะคะ มันออกมาเยอะแล้วก็ เอาไปขายด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ อาหารอีสานนะคะ เก็บมาแบบออร์แกนิกนะคะ ไม่ไม่ฉีดยานะคะ เขาก็จะออกมางามมาสวยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เก็บมาใหม่ๆหวานๆเนี่ยเอาไปผัด ไปแกงนะคะ ไปลวกนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ มีข้าวโพด ก็ฝักมีฝักใหญ่ฝักเล็ก เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกแหละเราก็ไม่ได้ บำรุงมากมายนะคะ ออร์แกนิกนะคะ ค่ะ ส่วนบวบเนี่ย ก็ถ้าเกิดได้น้ำน้ำได้ที่นะคะ เขาก็จะออกมาอวบๆผัดใส่ไข่อร่อยมากๆค่ะ ตัวนี้ก็แกงนะคะ แกงใส่พวกแมงละงำ แมงจีเต่านะคะ แมลงจากน้ำเนี่ยจะอร่อยมากๆเลย ถั่วนี่ใหม่ๆเลยจะตำหวานมากๆ คุณผู้ชม ส่วนมะม่วงนี่จริงๆแล้วก็ยังไม่แก่มากแล้วค่ะ ก็ลองเก็บมาดูว่าจะเอาไปบ่มมันจะสุกไหมนะคะ ค่ะ ก็ถ้าอันไหนที่มันยังไม่แก่มากก็เอาไปตำเนาะ นะคะ ค่ะ มาโชว์เพื่อนๆนะคะ อาหารอีสานเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ปลูกกินเองหรือว่าญาติๆปลูกนะคะ ก็มาแบ่งๆกัน ซื้อบ้าง แจกบ้างค่ะ ทุกคนค่ะ น่าอร่อยไหม ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ มาโชว์ผลิตภัณฑ์จากสวนค่ะ สดๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ